อี พี นี้ผมได้โดน เอฟ ซี ลุมขอลายเซ็นจนเกือบตายและยังได้ผ้าคลุมสุดเท่ และก็ดาบสุดโหดอีกด้วย ก่อนชมคลิปผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ และผมขอบอกกับคุณผู้ชมตรงนี้ก่อนนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปมากเท่าไหร่ จึงทำคลิปออกมาได้ช้ามาก แต่ผมก็จะพยายามทำคลิปดีๆออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับ อยากชมกันเลยใช่ไหมล่ะ ไปรับชมพร้อมกันเลย เปิดมาผมก็ได้บินไปส่งผลปีศาจที่เกาะลิงเหมือนเดิม และผลที่ผมได้ก็คือผลกิโลนะฮะ ผมก็โยนทิ้งน้ำเลยครับ จะไปให้คนอื่นก็กลัวเขาจะฟาร์มลำบากนะฮะ หลังจากที่ผมสุ่มผลปีศาจเสร็จแล้วผมก็บินมายังเกาะมารินฟอร์ดต่อเลย เพื่อที่จะได้ทำการฟาร์มเลเวลนะฮะ แล้วผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ฮะว่าที่นี่เนี่ยมีคนขายผ้าคลุมอยู่ แต่เขาจะซ่อนตัวอยู่ภายในเกาะ ซึ่งที่ที่เขาอยู่นั้นก็หาง่ายมากเลยท่านผู้ชมเห็นตรงหอคอยนี้ป่ะฮะ ใช่ครับ เขาอยู่ข้างในเลยครับ แล้วผมก็เลยลงไปซื้อผ้าคลุมกับเขาในราคา ห้าหมื่น นะฮะ ก็ใส่เลยละกัน และผมก็ได้บินไปรับภารกิจมาฟาร์มแต่เกาะนี้เนี่ยจะฟาร์มยากหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันมีสองฝั่ง แล้วฝั่งหนึ่งเนี่ยมีให้ผมตีอยู่แค่สองตัวเอง และผมก็ไม่รอช้ารีบเปิดฮาคิถือสามดาบไปฟาร์มมันเลย แล้วอยู่ดีๆผมก็โดนใครไม่รู้ใช้ผลน้ำแข็งยิงมาใส่ผม ฮ่าฮ่าอยากวัดกันหน่อยไหมล่ะพ่อหนุ่ม skill มันแม่นหน่อยแพ้ แต่สักพักก็มีคนมาแจม ผมก็เลยเลือกที่จะถอยออกมา และผมก็คิดได้ว่ามันก็มีอีกฝั่งนี่หว่า ให้ฝั่งนั้นเขาตีกันไปแล้วผมมายืนฟาร์มอีกฝั่งชิวๆดีกว่า แล้วก็เอาอีกแล้วครับ พวกแกเป็นอะไรกับฉันเนี่ย ผมก็เลยหนี เอ้ย ต้องเรียกว่าถอยออกมาตั้งหลักก่อนสิถึงจะถูก แต่เขาก็ไม่ได้ตามผมมาฆ่าหรืออะไรนะฮะ ผมรู้สึกว่าเกาะนี้ผมจะฮอตมากเลยทีเดียว ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนจ้องจะเล่นงานผมนะฮะ ในที่สุดผมก็ได้หยุดความฮอตของตัวเองโดยการย้ายเซิร์ฟแม่งเลย เดี๋ยวพี่ขอฟาร์มก่อนนะน้อง พี่ไปโลกใหม่ได้เมื่อไหร่พี่จะมาแจกลายเซ็นให้ทุกคนเลย เอิม ผมทำอะไรผิดอีกอะเนี่ยโอเคฮะ ผมก็ได้ฟาร์มมาสักพัก ผมก็เห็นว่าค่า stack ดาบของผมเนี่ยมีอยู่ที่สามร้อยแล้ว นั่นก็คือผมต้องกลับไปยังเกาะทะเลทรายเพื่อไปซื้อหมวกของนักดาบนะฮะ ก็ไปกันเลยสิครับ โอเคฮะ ซื้อมาแล้ว ลองใส่หน่อย โอ้โห โคตรเท่เลย และหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการบินมาฟาร์มที่เกาะเดิมยาวๆเลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบแล้วนะฮะ ผมก็เลยคิดว่าจะลองใส่เบียร์กับบอสทหารเรือที่อยู่ในปราสาท ผมได้รับภารกิจนั้นมา ซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยตีแรงมาก ตีแรงโคตรๆเลยนะฮะ แต่ก็ไม่ขนามือนักดาบโนหนึ่งคนนี้หรอกฮะ ผมก็ได้จัดการกับบอสทหารเรือไปอย่างง่ายดาย เอ่อ ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่อะนะ มีเกือบตายอยู่หลายรอบเลยแหละ แล้วผมฟาร์มอยู่ดีๆก็มีบอสอาลองเกิดขึ้นมานะฮะ ด้วยความที่ผมอยากได้ดาบของอาลองผมเลยบินไปดูแต่ว่าบอสอาลองก็อยู่ในโลกนี้ได้ไม่ถึงห้านาทีก็ตายจากโลกนี้ไปแล้วล่ะครับ จึงน่าสงสารเหลือเกิน ผมจึงบินกลับมาฟาร์มที่เกาะเดิม แล้วผมก็ได้ไปจัดการกับบอสทหารเรือคนเดิม รอบนี้ดูเหมือนว่าจะจัดการง่ายกว่ารอบที่แล้วเยอะเลยนะฮะ และเมื่อพอผมจัดการกับบอสทหารเรือได้มันก็ drop ผ้าคลุมของหนวดขาวมาให้นะฮะ ซึ่งผมว่ามันดีมากๆเลยล่ะฮะ เพราะว่ามันบวก melee ตั้งหนึ่งร้อยแน่ และ melee ของผมนั้นก็ยิ่งมีน้อยอยู่แต่ตอนนี้ผมยังใส่ไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามันทับกับหมวกโจรสลัดของผมอยู่ ผมจึงบินไปเปลี่ยนที่เกาะทหารเรือ แล้วพอผมใส่ผ้าคลุมผมก็รู้สึกว่าผมมีพลังขึ้นเยอะเลยล่ะฮะ ไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่านะ และตอนนี้ผมก็เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว เกาะที่ผมจะต้องไปต่อนั่นก็คือเกาะลอยฟ้านั่นเองนะฮะ ผมก็ได้บินขึ้นไปยังเกาะลอยฟ้า แม่งโคตรสูงเลย พอผมถึงเกาะลอยฟ้าผมก็ไม่ลืมที่จะเก็บกล่องสมบัติฮะ แล้วผมก็ทำการ save จุดเกิดเหมือนเดิม ซึ่งเกาะลอยฟ้านี้มันมีคนขายดาบอยู่ใกล้ๆนี่เลยฮะ ผมจึงไม่รอช้ารีบเข้าไปซื้อดาบใหม่เลยครับ เพื่อนๆคงจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ใช้สามดาบไปเลย นั่นก็เพราะว่าผมอยากจะใช้ดาบให้ครบทุกเล่มในโลกนี้นั่นเองล่ะครับ ผมก็ได้ทำการซื้อดาบใหม่มา มันจะเรียกว่าดาบได้ไหมนะ เพื่อนๆก็บอกในคอมเมนต์ได้นะครับว่ามันคือดาบอะไร แต่ว่าท่าถือเนี่ยมันโคตรเท่เลย เอียงตัวด้วย หลังจากนั้นคุณผู้ชมคงนึกออกนะครับว่าผมจะทำอะไรต่อ ใช่ครับ ถูกแล้วล่ะครับ ผมได้ทำการฟาร์มต่อ แต่รอบนี้ผมก็ไม่ลืมที่จะใช้โค้ด อี เอ็กซ์ พี คูณสอง ซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยมีคนถามผมมาว่าทำไมผมไม่ใช้ อี เอ็กซ์ พี คูณสอง นะฮะ นั่นก็เพราะผมลืมครับ ผมลืมว่ามันมีโค้ดแจกอยู่ และสำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะครับ ผมก็มีคลิปแจกโค้ดอยู่ในช่องผม โดยผมจะขึ้นไว้ให้ตรงรูปตัว ไอ ข้างบนขวามือนะครับ หรือใต้ description นะครับ เพื่อนๆก็สามารถใช้โค้ดเพื่อรับ อี เอ็กซ์ พี คูณสอง ไปฟาร์มเลเวลกันได้นะฮะ ก็ขอ tie-in คลิปตัวเองนิดนึงนะฮะ แล้วหลังจากที่ผมฟาร์มได้เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ผมก็จะไปฟาร์มอีกชั้นหนึ่งนะฮะ แต่ผมลืมไปครับว่าผมต้องฟาร์มให้ได้เลเวลที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ผมเลยทำการฟาร์มเผื่ออีกสองเลเวล เพราะว่าผลปีศาจสายโลกก็ยังผลแสงเนี่ย ถึงตอนนี้มันต้องฟาร์มเผื่อแล้วนะฮะ จะให้ผมเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าไปตีมอนเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็ไม่ได้แล้วครับ เพราะไม่อย่างนั้นมอนก็จะตีเราเข้านะฮะ ผมก็ได้ไปฟาร์มเกาะลอยฟ้าชั้นสองต่อ แต่ผมฟาร์มได้ไม่นานก็มี เอฟ ซี มาขอลายเซ็นผมอีกคนแล้วล่ะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้คิดที่จะทำอะไรเขานะครับ ก็แบ่งๆกันฟาร์มกันไป ผมก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะ แต่หลังจากนั้นเหตุการณ์ที่ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นมันก็ได้เกิดขึ้นครับ อยู่ดีๆเขาก็มายิงลำแสงใส่ผมซะงั้น ผมเลยจัดให้เขาไป หนึ่งถึงสอง บทเพลงดาบที่ผมได้ร่ำเรียนมา ก็คุณผู้ชมก็ดูเอาเองเลยแล้วกันนะฮะ ใช่ครับ ผมจัดการกับเขาได้ แต่เขาก็ยังไม่ย่อท้อที่จะมาปิดชีวิตนักดาบโนหนึ่งอย่างผมนะฮะ <laughs> สุดท้ายบทสรุปก็จบเหมือนเดิมครับ ดูเหมือนเชิงผมจะหนาวกว่าเขาอะนะ ซึ่งถ้าคนในคลิปมาดูคลิปของผม ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมจะฟาร์มอย่างสันติแล้วแท้ๆดันมาตีผมซะได้ หวังว่าคงจะได้รับบทเรียนกลับไปนะฮะ โอเคฮะ พอผมฟาร์มถึงเลเวลสองร้อยแล้ว ผมก็คิดว่าจะมาพักสุ่มผลปีศาจซะหน่อย แต่ผมตายอีกแล้วครับ <sighs> ก็ต้องบินมาใหม่อีกแล้วสินะ แล้วผมก็ซวยซ้ำซวยซ้อนอีกแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้มันไม่ครบสองชั่วโมงในการสุ่มนะฮะ ผ่านมาสักพักผมก็ได้มาสุ่มใหม่ และผลปีศาจที่ผมได้นั่นก็เป็นผลที่ดีเลยฮะ นั่นก็คือผลแสงครับ ด้วยความที่ผมเป็นคนใจดีอยู่แล้วนะฮะ ผมจึงทำการบินไปเกาะเริ่มต้น เผื่อว่าจะมีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเล่น และผมก็จะให้ผลแสงกับเขา เพื่อที่เขาจะได้เอาไปฟาร์มในช่วงแรก โดยที่ไม่ต้องมาเหนื่อยเหมือนผม และแล้วผมก็เจอผู้โชคดีคนนั้นแล้วล่ะฮะ ผมก็เลยโยนผลแสงไว้ให้เขา แล้วเขาก็เก็บอย่างรวดเร็วนะฮะ อีทเลยเพื่อน แหม ผมนี่ทั้งหล่อแถมใจดีอีกนะครับเนี่ย โอเคครับ ผมก็ได้ลากับเขาตรงนี้แหละฮะ แล้วหลังจากนั้นความคิดดีๆก็ผุดขึ้นมาจากหัวของผม ตอนนี้ผมเลเวลสองร้อยแล้วใช่ไหมฮะ นั่นก็คือผมจะได้ไปทำดาบเซเบอร์แล้ว ซึ่งดาบเซเบอร์สำหรับผมก็คิดว่าดาบนี้เนี่ยเป็นดาบที่น่าจะดีที่สุดในโลกนี้แล้วนะฮะ ซึ่งการที่จะได้รับดาบเซเบอร์มามันก็ต้องทำอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งซับซ้อนมากเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะทำไปอธิบายไปให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ อันดับแรกก็คือเราต้องไปหาปุ่มเหยียบที่อยู่ภายในเกาะลิง ซึ่งจะมีปุ่มอยู่ทั้งหมดห้าปุ่ม เพื่อนๆก็สามารถดูผมหาแล้วไปทำตามได้นะฮะ เมื่อครบทั้งห้าปุ่มแล้วเนี่ยผมก็มายังจุดรับภารกิจตรงเกาะกลาง ซึ่งมันจะมีทางลงไปข้างล่างอยู่นะฮะ และพอเราลงไปเราก็จะได้คบเพลิงมา หลังจากได้คบเพลิงมาแล้ว ผมก็ไปที่เกาะทะเลทรายต่อเลยครับ แล้วเราก็ต้องเอาคบเพลิงไปเผาผ้าที่อยู่ในบ้านเกาะทะเลทราย แล้วพอเราเข้าไปได้แล้ว เราก็จะได้รับถ้วยมาครับ หลังจากนั้นก็ต้องไปที่เกาะหิมะต่อ แล้วก็เข้าไปที่ถ้ำของลุงคนขายฮาคิครับ ตัวนี้เพื่อนๆต้องสังเกตดีๆนะครับว่ามันจะมีหินย้อยที่มีน้ำไหลลงมาด้วย แล้วเราก็ต้องเอาถ้วยของเราเนี่ยไปรองรับน้ำครับ ให้น้ำมันเต็มถ้วย ต่อมาแล้วก็ขึ้นมาข้างบนครับ มันจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งที่มีลุงแก่ๆให้เราช่วยเอาน้ำไปให้เขา แล้วเราก็ให้เลยครับ ลุงเขาจะบอกเรามาว่า เออ ขอบคุณมากๆ แล้วให้เราไปพบกับลูกชายของลุง ซึ่งลูกชายของลุงนั่นน่ะจะให้สิ่งตอบแทนเราอย่างแน่นอน ลูกชายของลุงเขาจะอยู่ที่เกาะโจรสลัดหรือเกาะบากี้นั่นแหละฮะ จะอยู่ทางซ้ายของเกาะ เข้าไปคุยเลยครับ เขาจะบอกแล้วว่าขอบคุณที่ช่วยพ่อฉันนะ แต่ตอนนี้เงินทั้งหมดของฉันโดนขโมยไปน่ะ ช่วยไปจัดการกับเจ้าโจร แล้วฉันจะให้รางวัลแก่เจ้า ซึ่งโจรที่ขโมยเงินอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะ ให้เราไปทางเกาะภูเขาไฟโดยก่อนที่จะถึงเกาะภูเขาไฟจะมีเกาะเล็กๆตั้งอยู่ เกาะนั้นเลยครับที่เป็นที่ตั้งของโจร ก็เข้าไปจัดการโจร แล้วก็กลับมาคุยกับลูกของลุงคนเดิม และเขาจะบอกกับเราว่าขอบคุณสำหรับเงินของฉันนะ แล้วฉันจะให้กุญแจโบราณนี้เพื่อเป็นรางวัลให้แก่เจ้า และพอเราได้รับกุญแจมาแล้วนะฮะ เราก็ต้องกลับมาที่เกาะลิง ซึ่งใต้ที่สุ่มผลปีศาจนั้นจะมีช่องกุญแจให้เราเอากุญแจเข้าไปใส่อยู่นะฮะ แล้วพอเราใส่เข้าไปแล้วประตูก็จะเปิดออกมา แล้วเราก็จะเจอกับบอสแชงคูดอ้าว แต่ว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยดูเหมือนบอสแชงคูจะโดนจัดการไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมจึงทำการย้ายเซิร์ฟออกมา โอเคฮะ มาเซิร์ฟนี้ เอ้า เซิร์ฟนี้ก็ไม่มี เออ ผมลืมบอกไปนะฮะว่าบอสแชงคูเนี่ยจะ spawn หรือเกิดใหม่ในทุกๆสามสิบนาทีนะฮะ และผมก็ย้ายมาอีกเซิร์ฟหนึ่ง โอเคฮะ เซิร์ฟนี้บอสยังไม่โดนจัดการ ก็ลุยเลยฮะท่านผู้ชม คือแบบว่าตีผมทีเดียวเลือดผมเหลือครึ่งหลอด สำหรับคนที่ใช้ผลปีศาจนี่น่าจะจัดการง่ายกว่าคนที่ใช้ดาบแบบผมนะฮะ แต่ก็เพราะผมมันไม่ชอบอะไรที่ง่ายๆเกินไปยังไงล่ะ แต่ก็ตายสิครับ รออะไรอ่ะ โอเคฮะ มาลองใหม่ ก็ตายเหมือนเดิมครับ รอบที่สามฮะ และดูเหมือนรอบนี้จะผ่านไปได้ดี เพราะผมนั้นหลบคลื่นดาบของแชงคูดได้เกือบทุกรอบ แถมผมยังมาเจอ bug ใหม่ที่ง่ายต่อการตีบอสแชงคูดนั่นก็คือทำให้บอสแชงคูดเดินมาตรงกำแพงนะฮะ แล้วเราก็ตีใส่กำแพงไปเลย damage มันโดนเฉยเลยอะนะ แล้วในที่สุดผมก็ได้จัดการกับบอสแชงคูดลงได้นะฮะ ผมก็ได้มาแล้วดาบเซเบอร์ ซึ่งอัตรา drop ของดาบเซเบอร์เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ สำหรับใครที่ตีแล้วไม่ drop ก็ลองรีเกมดูได้นะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้ไปลองดาบใหม่ที่เพิ่งจะได้มาของผม กับไอ้เจ้าผู้คุมในคุกนรกอิมเพลดาวนะฮะ แต่ผมลืมไปนะครับว่าผมยังไม่ได้เอา mastery ของดาบเลย แต่อย่างผมนั่นแหละครับ จะโดนไอ้เจ้าตัวนี้ฆ่าน่ะ ไม่มีจะ มาเจอกันใหม่หน่อยสิ คราวนี้ฉันจะไม่ออมมือให้แกนะ ฮ่าฮ่าของมันแน่นอนอยู่แล้ว ผมได้จัดการกับผู้คุมคุกตัวแรกไปได้โดยที่ผมไม่มี skill ดาบเลย แถมผมไม่ได้เปิดฮาคิเกาะอีกด้วย ก็ผมลืมอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็คิดว่าควรจะจบ อี พี สาม ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำต่อหรืออยากให้ผมทำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะ ผมจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์เลย ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ